สวัสดีครับผมช่างเอกนะครับจากอู่ Aek Engineering Tuner ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอัปเกรดช่วงล่างนะครับคันข้างหลังผมเลยเป็น Toyota Alphard นะครับ ANH20 นะครับผม คันนี้นะครับมาทำหลายอย่าง แต่หนึ่งในนั้นคือรายการอัปเกรดช่วงล่าง นะครับผมกำลังจัดเซตอุปกรณ์กันอยู่ นะมาดูกัน มีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยคือ โช้คนะครับคันนี้โช้คตาย นะ เดิมๆเนี่ยมันจะเป็นโช้คกึ่งแก๊สตัวเนี้ยถ้าเรากดทิ้งไว้ไม่ต้องยืดออกมาละ แต่เนี้ย อะไรนะพี่มรณภาพ
ใช่มรณภาพ
นี่ฮะ
สวรรคต
ได้เหมือนกันนะ
ได้เหมือนกันหมายถึงตายอ่ะ
ตายแล้ว อันนี้ตายแล้วนะ
แต่เรียกให้มันดูดีหน่อย
เนี่ยกดทิ้งไว้นานแล้วนะมันแทบจะไม่ยืดแล้ว ดับไปแล้วนะครับ และอุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆที่เราต้องเปลี่ยนสำหรับ Alphard นะครับอันนี้เบ้าหน้าตาแปลกๆคิดว่า
RBI
อ๋อไม่พูดยี่ห้อ
นะ
ไม่แท้ดีกว่า มันไม่แท้แล้วทีเนี้ยมันมักจะมีเสียง ใน NS20 นะครับพวกเบ้าพวกนี้น่าเป็นแท้นะครับพอเทียบเนี่ย เอาพูดง่ายๆคือผมทิ้งมาเยอะแล้วนะครับเราก็จะจัดเซตอะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับ มีนี่พวกเส้นโครงเส้นเครื่อง ตอนนี้ก็กำลังจัดก่อน นะครับ โช้คอัพนะครับคันนี้เขามีการจัดทรง <coughs> มีเปลี่ยนล้อมา นิดนึงเขาก็อยากจะโหลดอย่างนี้อันนี้ล้อมา ประมาณอย่างนี้อาจจะมีการปรับตั้งความสูง นะครับเราก็เลยแนะนำเป็นโช้ค strut ปรับเกลียว นะครับเพราะว่ามันจบที่สุดแล้วสำหรับรถที่มีการเปลี่ยนแปลงความสูงนะครับชุดที่เราใช้เนี่ยจะเป็นตัวนี้ นะครับเป็นของ Profender FIT นะครับมีตรงรุ่นของ Alphard 20 เลย feeling ดีมากตัวนี้ผมใช้อยู่ ผมใช้เองอยู่ด้วยแล้วก็ ผมจะทำการป้ายยาลูกค้าอยู่เรื่อยๆว่ามันใช้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ถึงเวลาเปลี่ยนเขาก็เชื่อผมก็มาเปลี่ยนกัน อันนี้เราก็ป้ายยากันด้วย การที่เรามีรถใช้จริงๆนะครับ เพราะการป้ายยาแบบนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่ป้ายยาแบบหลอกๆนะครับข้อดีของ Profender FIT นี่ นะครับมันเป็นโช้ค strut ปรับเกลียวเห็นไหมฮะ ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นแบบปรับ preload สปริงได้ นะครับ สปริงเรา ต้องการเปลี่ยนโหลดการรับน้ำหนักเนี่ยเราสามารถปรับบีบสปริงได้ที่ข้างบนตรงนี้ แล้วก็เมื่อเราเปลี่ยนแปลงความสูงรถเขาเรียกว่ามันสไลด์กระบอกได้ นะครับเราสามารถสไลด์กระบอกเพื่อเปลี่ยนแปลงความสูงรถโดยที่ไม่กระทบกับค่า preload ของสปริง นะครับ ตรงนี้ไม่ไปยุ่งกับมันเราสไลด์ความสูงตรงนี้ เราอยากจะโหลดอยากจะยกเราทำตรงนี้นะครับสปริงเราคงที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการโหลดแบบโช้ค strut ปรับเกลียวเนี่ยมันจะไม่ส่งผลกับความนุ่มนวลของช่วงล่างนะครับ และก็ข้อดีอีกอย่าง ข้างบนเนี่ยมันจะใส่เป็นวาล์วปรับนะครับ ตัวนี้สามารถปรับค่า rebound ได้ อยู่ที่ 16 ระดับนะครับ นิดนึงนะครับ ตัวโช้คอัพตัวนี้เป็นระบบ monotube นะครับ หรือกระบอกชั้นเดียว ลูกสูบใหญ่ ระบายความร้อนดีนะครับ monotube เพราะว่ามัน ความร้อนมันเกิดที่กระบอกแล้วก็ระบายเลย มันไม่เหมือน twin ที่มันมี 2 ชั้น กระบอกมันอยู่ชั้นใน ต้องผ่านตัวกลางเป็นน้ำมันเป็นอะไร กว่าจะถึงข้างนอกมันร้อน แบบนี้มันจะ ระบายความร้อนดีกว่า ประสิทธิภาพสูงกว่า ลูกสูบใหญ่กว่า มี shim วาล์วปรับแต่งได้นะครับ มันเลยเป็นข้อดีของ monotube และข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ มันซ่อมได้ monotube ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนิยมทำแบบนี้ นะครับ ตรงหัวไหมฮะ มันสามารถเปิดออกมาได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปตัดไปเชื่อมแบบรุ่นเก่าละ เราเปิดออกมาแล้วก็ดึงออกมาเปลี่ยนซีลได้เลย เปลี่ยนน้ำมันได้เลย เราลงทุนซื้อ body แค่ครั้งเดียวนะครับ ต่อไปเราเปิดตรงเนี้ยออกมาเปลี่ยนอะไรเอา เราไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งกระบอก ซ่อมได้ มันก็จะคุ้มในระยะยาวสำหรับโช้ค monotube นะครับ มาพร้อมสปริงด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสปริงของ Profender นะครับผม เน้นความพรีเมียมสวยงาม นะฮะ นี่ Profender Fit มาครบชุดเลย ข้างหลังเราก็จะใช้วิธีการบีบสปริงตรงนี้นะครับ ตั้งได้อยากให้สูงต่ำเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ ปรับ preload สปริงได้ด้วยการสไลด์กระบอกหลังก็ได้ มันฟังก์ชันมันครบถ้วนนะครับสำหรับการใช้งานนะครับผม ใน Profender Fit ชุดนี้ ตอนนี้เราก็ติดตั้งชุดโช้คอัพเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตั้งค่า preload เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นการค่า preload ของสปริงหลังนะครับ ตัวนี้เป็นการปรับความสูงนะครับ คนละหน้าที่กันนะต้องแยกให้ออกด้วยนะครับ เวลาทำงานไปเซตผิดพลาดได้นะครับ ถ้าค่า preload ไม่ดีสปริงจะหลวมหรือแน่นเกินไปนะครับ หลวมก็จะเป็นลักษณะของวืดนะครับผม แต่ถ้าแน่นเกินไปก็จะเกิดเสียงดังนะครับ ตอนนี้ก็จะมีการตั้งค่า preload ของสปริงให้อย่างถูกต้องนะครับผมนี่ข้างหลังนะครับโช้ค Profender Fit นะฮะสวยงามจริงๆ มาพร้อมสปริงสีแดงๆ นี่เลยนะครับดูข้างหน้าบ้าง ข้างหน้าเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้โหลดประมาณ
แผ่นน้ำมันเครื่อง
นิ้วหนึ่ง
นี่ก็แผ่น
นะครับไม่เยอะมากนะครับผม ยังใช้งานได้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ สวยงามนะครับผม นี่นะครับข้างหน้า นะครับผมรถเป็น Toyota Alphard นะครับ ANH20 นะครับคันนี้พี่ก็เพิ่งจัดส่งเดี๋ยวค่อยๆเติมของเรื่อยๆเบรกเบิกอะไรก็เดี๋ยวเขาบอกจะตามมา ตอนนี้เอาโช้คกับช่วงล่าง แท่นเครื่องอะไรพวกนี้ก่อนแล้วก็มี remap ECU ซ่อมคอพวงมาลัยนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดอื่นๆที่จำเป็นก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยๆเติมกันไปนะครับ เน้น performance เน้นใช้งานก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ Profender นะครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปตั้งศูนย์รถกันต่อแล้วก็ไปลองขับกัน ครับโอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงขั้นตอนการ ตั้งศูนย์ล้อนะครับผม ทรงรถที่เราตั้งไว้ก็ประมาณนี้ นะครับข้างหน้า ก็จะห่างซุ้มอยู่นิดนึงนะครับถ้าเขานิ้วสอดกันก็ไม่ถึง3นะครับ ต้องการให้รถขับดีด้วยไม่ได้เตี้ยแป๊กเกินไปนะครับผม ส่วนข้างหลังนะครับคันนี้พี่เขาบอกว่าส่วนมากใช้งานเดินทางต่างจังหวัดนะครับเน้นบรรทุกเต็มคันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะตั้งให้หน้าหลังเนี่ยห่างกันอยู่ ประมาณครึ่งเซนนะครับคันนี้พิเศษหน่อยเซนหนึ่งเพราะว่าเน้นบรรทุกข้างหลังเป็นหลักก็เลยเผื่อไว้ให้เลยหน้าหลังห่างกัน1เซน เน้นบรรทุกนะครับการเซตตรงนี้ก็มีผลนะครับเพราะว่าถ้าบรรทุกเยอะๆปุ๊บเราตั้งหน้าหลังใกล้มากๆปุ๊บท้ายมันจะห้อยแล้วมันจะขับไม่ดีนะครับถ้าหน้าเชิดเมื่อไหร่รถเนี่ยมันจะเสีย weight balance นะครับผม นี่เรากำลังตั้งศูนย์กัน นะครับ ข้างนี้บ้าง ทรงรถประมาณนี้นะครับ ข้างหลัง เนี่ยพี่ก็ขาดเบรกอีกหน่อยนะล้อก้านห่างๆนี้ นะครับ ข้างล่างกันนะครับผม โช้คอัพ Profender FIT นะครับ สีก็สวยจริงๆนะครับงานก็สวยชุดนี้ นี่นะครับ เตรียมพร้อมตั้งศูนย์แล้วจะได้ลองขับกันแล้วนะครับผม ดูทรงอีกทีครับ คันนี้เป็นล้อขอบ19นะครับผม จะดูเต็มซุ้มนิดนึง นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจออีกทีตอนไป test
อ๋อ
เราลองรถกันแล้วนะครับ ลูกค้าขับเองเลยนะครับผม โอเคไหมพี่
โอเคครับ feel ดีมากเลยพี่ดีกว่าเดิมๆเยอะเลย
เดี๋ยวได้ พี่เขาบอกทำโช้คทำเบรกเอ้ยทำโช้คทำ remap ไปแล้ว สิ่งที่ต้องตามมาก็คือเบรกนะครับเดี๋ยวเรา น่าจะโดนเบรกกันอีก
บายาบายา
<laughs> พยายามไปเรื่อยๆนะเรามา ลองกันนะครับ ค่อยๆเติม เนี่ยออกตัวมันจะแบบ มันจะไม่เหนื่อยๆอ่ะ
เออ
รอยฝาท่อนี่พี่ไม่ต้องเบรกเลยนะ เราใช้เอาผาดตรงนี้เราลูดได้ เนี่ยพี่ มันจะไม่แบบ
อ๋อ
ยบยาบอ่ะพี่จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนเราขับแบบไม่ต้องกังวลหลุมอะครับ พี่รูดได้หมดเลย แล้วมันจะซอฟต์ลงอีกนิดนึงเพราะตอนนี้มัน ใหม่ทั้งยะใหม่ทุกอย่างอะเนาะ
อืม
แต่แค่นี้ผมว่าเบื้องต้นเนี่ยมันก็ soft กว่าเดิมเยอะแล้วล่ะเพราะของเดิมพี่โช้คพี่นี่ กลับสนิทมาเลย
ของเดิมมันดูมันย้วยนะพี่แต่มันเหมือนมันนุ่มย้วยๆยังไงไม่รู้อะ
ใช่ใช่ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะ firm
พี่ช่างคนนั่งเป็นไงบ้างอะพี่ผมอยากรู้
จะหลับแล้วครับ
อ๋อ
ช่างกบของเราวันนี้
ขายของเก่งเยอะพี่
<laughs> จะหลับแล้วครับ
ครับ ก็มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ มีโช้คมีทุกอย่างพร้อมครับ Alphard 20มาได้เลย
นี่เขาขายของเก่งอยู่แล้วคนนี้
ครับ
อย่าให้ไฟฉายเข้ามือเขาอะเขาส่องเจอหมดตรงไหนเสียอยู่ นะครับ
แต่เขาช่างเขาแนะนำดีครับพี่ เยี่ยมครับ
ขอบคุณมากครับผม นี่นะครับเราลองกันระยะเวลาสั้นๆเพราะว่า ต่างคนต่างพ่อบ้านนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปรับลูกพี่เขาก็ต้องไปรับลูกเหมือนกัน <laughs> เวลาน้อยก็ใช้เวลานิดนึงแล้วก็เดี๋ยวลองไปใช้งานนะครับผ่านการใช้งานไปสักพักหนึ่งเราอยากจะปรับความสูงเพิ่มลดหรือว่า นิ่มไป หนืดไปอะไรเงี้ยเราก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้ด้วยตัวเองด้วยถ้าไม่ไหวจริงๆ หรือว่าอยากให้ช่างปรับให้ก็ได้ครับวันนี้ก็มีบริการให้ตลอดนะครับ ไปละนะครับไปรับลูกก่อนโอเคครับสวัสดีครับ